สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ เข้าครัวกับหญิงวันนี้นะคะ ขออนุญาตจัดเมนูตามคำของเพื่อนสมาชิกนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตฝากช่องอีกหนึ่งช่องของครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ นั่นก็คือช่อง YouTube ฮักจังอินดี้ค่ะ เป็นช่องสัพเพเหระอีกหนึ่งช่องนะคะ ที่เป็นช่องเสริมของครัวคุณหญิง ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เมนูตามคำขอในวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆทำชาบูน้ำใสค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หญิงก็ได้ลงสูตรชาบูน้ำดำ แล้วก็น้ำจิ้มชาบูนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มนี้ก็สามารถนำมาทานได้ทั้งชาบูน้ำใสแล้วก็ชาบูน้ำดำ ส่วนผสมของชาบูน้ำใสและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เข้าครัวไปดูพร้อมๆกันเลยจ้าค่ะในส่วนของชาบูน้ำใสที่พาทุกคนทำในวันนี้นะคะ เราจะไปเน้นที่การทำน้ำชาบูนะคะ ส่วนในส่วนของวัตถุดิบที่นำมาใช้ทานกับน้ำชาบูนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมูไก่หรือว่าทะเลนะคะ หรือว่าวัตถุดิบอื่นๆนะคะ เป็นเนื้อวัวอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบทานนำมาทานกับชาบูน้ำใสนี้ได้เลย ส่วนน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็สูตรชาบูน้ำดำก็เข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อคลิปแล้วก็ค้นหาก็จะเจอนะคะ วันนี้เราจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเตรียมกระดูกหมูด้วยนะคะ มาดูวัตถุดิบตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นกระดูกสันหลังหมูนะคะเพื่อนๆ กระดูกสันหลังหมูหรือว่ากระดูกเอียนเล่งนะคะ บางทีก็เรียกสั้นๆว่าเล่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนของกระดูกสันหลัง มีทั้งมันแทรกนะคะ มีกระดูกเขา แล้วก็มีเนื้อติดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวาน ใช้เป็นข้าวโพดดิบนะคะ ฝักก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทั่วๆไป ไม่เล็กไม่ใหญ่ คือเป็นข้าวโพดแก่แล้วอะค่ะ ในส่วนนี้ก็จะนำมาปรุงน้ำซุปทำให้หวานด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหัวแครอทนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ หัวหอมใหญ่ค่ะ ปอกเปลือก เสร็จแล้วก็ผ่าซีกไว้แบบนี้นะคะ กะหล่ำนะคะ กะหล่ำปลี หัวไชเท้า ปอกเปลือกล้างยางเขาออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นไว้เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ความหวานวันนี้นะคะ นอกจากน้ำซุปกระดูกแล้ว เราก็จะเน้นไปที่ผักด้วย สาหร่ายคอมบุนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นชนิดแผ่นนะคะ แผ่นหนึ่งก็ยาวประมาณสองนิ้วค่ะ ในส่วนของสาหร่ายคอมบุนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นปลาโออบแห้ง มันขาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับน้ำชาบูนะคะ ต้องมีกลิ่นของปลาโอด้วย อันนี้เป็นมิรินค่ะ เหล้ามิริน อันนี้ก็เป็นเหล้าสาเกนะคะ น้ำตาลกรวดค่ะเพื่อนๆ เกลือแกงนะคะ พริกไทยขาว เป็นเม็ดนะคะ เราก็บุบให้เขาแตกๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียด เอาพอหยาบๆนะคะ รากผักชีตัดให้ได้ลำต้นมาด้วย แล้วก็บุบให้แตกนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นกระเทียมจีนนะคะ ปอกเปลือก ไม่ต้องบุบนะคะ ปอกเปลือกแล้วไว้แบบนี้เลย ในส่วนของน้ำตาลกรวดนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นน้ำตาลที่ละลายช้านะคะ ความละลายช้าของเขานี่ก็จะทำให้กระดูกหมู หรือว่าน้ำซุปเราเองสามารถดูดซับดูดซึมความหวานของน้ำตาลเข้าน้ำเข้าเนื้อได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ให้ใช้น้ำตาลทรายขาวแทนได้นะคะ ผลผสมทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการเตรียมกระดูกเล้งกันนะคะ จ้า ในส่วนเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หญิงนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือการเตรียมกระดูกสันหลังหมูนะคะ ว่าทำยังไงให้น้ำซุปเราใสแล้วก็จะได้ไม่คาวด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนำน้ำเปล่าค่ะ ตั้งไฟนะคะ รอให้เขาเดือดเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ถึงกับต้องเดือดมากก็ได้นะคะเพื่อนๆ แค่เป็นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หรือกำลังจะเดือดเนี่ยค่ะ เราก็สามารถนำกระดูกเล้งนะคะ ก่อนอื่นกระดูกตัวนี้ก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่ามาสัก สองสาม น้ำก่อนนะคะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วหลังจากที่เราตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดแบบนี้ก็นำกระดูกเล้งลงได้เลยนะคะ มันจะเป็นการลวกน้ำคาวเขาทิ้ง มันจะช่วยทำให้เวลาเรานำไปต่อยอดทำ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือว่าน้ำสต๊อกต่างๆนะคะ หรือว่าทำเล้งแซ่บก็ดีนะคะ น้ำซุปจะได้ใสแล้วก็ไม่ติดกลิ่นคาวด้วยนะคะ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็นำกระดูกเล้งลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะทุกคน เอาลงเฉยๆ หลังจากนั้นก็รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ หลังจากเดือดก็ทิ้งไว้สัก สองสาม นาทีก็ปิดไฟ แล้วก็นำกระดูกเล้งขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วเตรียมไปทำน้ำซุปชาบูกันเลย นี่ก็เดือดแล้วนะคะทุกท่าน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีเขาก็จะซีดลงไป แต่ว่าไม่ได้ให้ต้มนานนะคะ ไม่ได้ให้ต้มให้เขาแบบสุกหรือว่านุ่มยุ่ยอะไรนะคะ แค่มันเดือดขึ้นมาพอเลยนะคะ นำขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ไม่ต้องนำไปล้างน้ำเปล่าใดๆเลยนะคะ นำขึ้นมาพักไว้เฉยๆเลย ปิดเตาไฟให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมน้ำซุปกันค่ะ หลังจากที่เราจัดการกับกระดูกเล้งเรียบร้อยแล้วนะคะ หญิงก็ใช้หม้ออีกใบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำเปล่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเริ่มร้อนก็คือมีฟองอากาศขึ้นก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะ เดี๋ยวเราก็จะนำกระดูกเล้งมาใส่กันนะคะ กระดูกเล้งนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย หลังจากที่เราลวกผ่านความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นำลงไปได้เลย ไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ นำลงไปเฉยๆ หลังจากนำกระดูกทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นผักต่างๆนะคะ เพื่อจะทำการนะคะ เคี่ยวน้ำซุปเขาให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มีความหวานจากผักต่างๆที่เรานำมาใส่ในวันนี้นะคะ นอกจากได้ความหวานความหอมจากไขกระดูกที่ออกมาจากในตัวเล้งแล้วก็ในตัวเนื้อของเล้งด้วยนะคะ เริ่มจาก ข้าวโพดนะคะ หรือจริงๆแล้วเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้เพราะว่าใส่พร้อมกันหมดอยู่แล้ว อันนี้หญิงก็นำข้าวโพดมาใส่ ผักเหล่านี้เราสามารถนำไปทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับใครที่ทำทานเองนะคะ ไม่ต้องทิ้งใดๆเลย สำหรับใครที่ทำขายก็ต้องนำส่วนผสมทั้งหมดที่เคี่ยวได้แล้วหลังจากการปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกรองเอาเฉพาะน้ำ ข้าวโพดลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยหัวไชเท้า แครอท หอมหัวใหญ่ กะหล่ำค่ะ กะหล่ำก็หั่นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องซอย ให้มันละเอียดนะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยกระเทียม รากผักชี ไม่ต้องปิดฝานะคะ เปิดไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเดือดขึ้นมานะคะ มันก็จะมี สีขาวขุ่นขึ้นมา ตามด้วยสาหร่ายคอมบุค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะช้อนฟองทั้งหมดนะคะ ทิ้งก็จะได้น้ำใสๆ เราถึงจะทำการปรุงส่วนผสมที่เหลือนะคะ ที่เรายังไม่ได้ใส่ เนี่ยค่ะ ต่อไปก็น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดนี่ก็ใส่พร้อมผักต่างๆเลยนะคะ เขาจะค่อยดูดซับซึมความหวานของน้ำตาลกรวดที่จะค่อยๆละลายละลายนะคะ ก็จะได้น้ำซุปที่รสชาติดีทีเดียวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เปิดฝาหม้อนะคะ ทิ้งไว้รอให้เขาเดือดขึ้นมานะคะ ก็จะมีฟองขาวๆขุ่นๆขึ้นมาแบบนี้แต่ไม่เยอะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราได้แชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการเตรียมกระดูกสันหลังหมูไว้แล้ว ก็คือการลวกน้ำทิ้งนะคะ เวลาเรานำมาต้มเคี่ยวอย่างเงี้ย มันก็จะมีฟองแค่แค่เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราช้อนฟองทิ้งหมดแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวต่อไปราวๆสองชั่วโมงนะคะ น้ำเขาก็จะพร่องลงไปจากที่เราใส่ไว้ทั้งหมดเนี่ยนะ ประมาณหนึ่งในสามส่วนนะคะ สมมุติว่าหญิงใส่ไปหกลิตร มันก็จะลงไปประมาณสองลิตรนะคะ สองชั่วโมงก็ประมาณนี้ค่ะ สองลิตร ก็จะเหลือ ประมาณสองในสามส่วนนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ เราทิ้งเขาไว้ตรงนี้เลย หลังจากนี้อีกสองชั่วโมงเราจะมาทำการปรุงน้ำซุปกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่นต่อไป เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะ นี่เลยมันก็จะน้ำจะพร่องไปหนึ่งในสามส่วนอย่างที่หญิงแจ้งไปนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเพิ่มเข้าไปได้อีก ให้อยู่ในระดับ เดิมนะคะ ก็คือสมมติว่าคุณใส่หกลิตร มันพร่องไปสองลิตร คุณก็เติมเพิ่มให้ได้หกลิตรเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ เราจะมาทำการปรุงกันนะคะ ใส่เนื้อปลาโออบแห้ง เกลือพริกไทยขาวป่นนะคะ เหล้ามิริน ตามด้วยสาเกค่ะ สาเกกับมิรินนี่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เมื่อเขาโดนความร้อนในน้ำนี่เดี๋ยวเขาก็จะระเหิดไปเองนะคะ คงเหลือไว้ แต่รสชาติความนุ่มนวลของ กลิ่น เหล้ามิรินหรือว่าสาเกแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์หลงเหลือนะคะ นี่น้ำซุปที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะเคี่ยวต่อไปให้เขาเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ สำหรับใครที่ทำขายนะคะ เพื่อนๆก็นำส่วนผสมเหล่านี้นะคะ ไปกรองในตะแกรงอีกทีนะคะ ก็จะได้เฉพาะน้ำซุปนะคะ แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมของปลาโอ อยู่ในน้ำซุปนะคะ มันถึงจะเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์นะคะ ของน้ำชาบู แล้วเราจะเอาไปทานกับ วัตถุดิบตัวไหนก็ตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนถ้าทำทานเองไม่ต้องเอาออกเลยก็ได้ ไม่ต้องกรองเลยนะคะเพื่อนๆ ตักไปทั้งแบบนี้เลยทานได้ อร่อยมีประโยชน์นะคะ ได้ทานผักด้วย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบ หรือว่าถูกใจอยากสร้างเป็นอาชีพก็สามารถ นำไปต่อยอดนะคะ เพิ่มปริมาณน้ำ เพิ่มปริมาณส่วนผสมต่างๆ ตามปริมาณที่เราต้องการจะทำขายได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ว่ากัน อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองทำทานดู มันเป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะ ทำทานเองในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันว่างอยู่กับครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะหน้าหนาวที่จะถึงเนี่ย เป็นการอบอุ่นร่างกายที่ดีมากเลยค่ะ การได้ทานชาบูร้อนๆนี่นะคะ น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ กรองแล้วก็จะเป็น น้ำที่ใสมากกว่านี้นะคะ แต่ได้ความหวานชุ่มฉ่ำจากผักรวมทั้งความหอมจากกระดูกสันหลังแน่นอนเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ หญิงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากชมคลิป ช่วยแชร์กันเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ เผื่อใครอยาก นำไปประกอบสัมมาอาชีพนะคะ นอกจากชาบูน้ำดำแล้วก็มีชาบูน้ำใสให้เลือกทานกันด้วย ส่วนสูตรน้ำจิ้มนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยในช่องครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ แค่พิมพ์ว่าน้ำจิ้มชาบูก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า